สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลอง ทดสอบใช้งานโปรแกรม ตามหาเครื่องของตัวเครื่องที่เป็น Android นะครับ ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Android Device Manager อันนี้ ในส่วนโปรแกรมนี้จะมาพร้อมกับAndroid เลยไม่ต้อง ไปทำการ ดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมอื่นเข้ามานะครับ ก่อนอื่น ต้องขอออกตัวอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมอาจจะพูดไม่เก่งนะฮะแต่จะพูด ตามความเข้าใจ ของผมเองนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เครื่อง โทรศัพท์ของเราจะหายไปนะครับเราควรที่จะ ตั้งค่าที่ตัวเครื่องให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ไม่ใช่ว่า เครื่องหายแล้วจะมา หาเครื่องให้ติดต่อโอเปอเรเตอร์ ให้หาเครื่องให้นี่อาจจะ ไม่ได้รับคำตอบในส่วนของตัวเครื่องที่เราหายนะครับ เราควรที่จะ เซตค่าในตัวเครื่องเองก่อน นะครับ ก่อนที่ จะตั้งค่านะครับเราควรที่จะ ทราบถึง อีเมล ที่ลงไว้ที่บนเครื่องที่เราใช้งานก็คือบัญชี Gmail ที่เรา sign in เข้าไป นะครับรหัสผ่านก็ต้องทราบด้วย นะครับ ตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ควรที่จะ ต้องเปิดในส่วนของ GPS นะครับแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ต เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วยที่ตัวเครื่อง นะฮะ จะ เวลาค้นหาตำแหน่งมันจะรวดเร็วขึ้น นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราขออนุญาตเซตตัว GPS ก่อนนะครับก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นก็ไปที่ บริการแจ้งตำแหน่ง นะ แล้วก็ทำการเปิด GPS นะครับ1แล้วก็ บริการ แจ้งตำแหน่งของ Google นะครับอันนี้ ให้เรากดยอมรับไป นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ ก็ ไม่มีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ จากนั้น ถ้า เราจะค้นหาจาก ถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องหายไปนะครับ เราจะมาดูว่า โปรแกรม Android Device Manager ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ เวลาเข้าลิงก์ Google ก็จะเป็น google.com นะครับ slash device โทษครับผม slash android แล้วก็ slash device manager นะครับ อันนี้ผมเคยเข้ามาแล้วนะฮะ ผมมาตอนนี้เลย มันจะให้ถามใส่ sign in ของบัญชี Gmail นะครับ แล้วก็ sign in บัญชี Gmail ที่เป็นตัวเดียวกับตัวที่ sign in ที่ตัวเครื่อง นะครับ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย ลงชื่อเขาใช้ไปนะครับ ตอนนี้ตัว เครื่องก็จะขึ้นมา หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จากตัวคอมพิวเตอร์ เผอิญผมมี ลงไว้2ตัว นะครับ ลองทดสอบ ยังมี IQX กับ Motorola และ Atrix 2 นะฮะ เราไปดูกันว่าเขาจะรู้ตอนไหนตอนนี้มาแล้ว นะครับ อันนี้เป็น Atrix 2 ตัวนี้ เราจะระบุตำแหน่ง ค้นหาตำแหน่งปุ๊บ กดเป็นรูปค้นหาตำแหน่งอุปกรณ์ เดี๋ยวเราค้นหา เครื่องก่อนครับ ตัวโปรแกรมมันจะสามารถส่งเสียงนะครับ แล้วก็ทำการล็อกเครื่อง หรือไม่งั้น แล้วก็จะทำการลบข้อมูลทั้งหมดเลย ล้างเครื่องใหม่ไปเลยนะครับ มี 3 ฟังก์ชัน แค่นี้นะครับ ตัวเราสอบไม่เจอสักครู่หนึ่ง บางทีมันต้องเปิดเน็ตไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมา ลอง เลื่อนไปไกลๆก่อน มันจะกลับมาที่ จุดตำแหน่งที่เรา ตัวเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ทำการส่งเสียงดูนิดนึงเป็นยังไง อันนี้ผมปิดก่อนนะ มันจะถามว่า ทำให้อุปกรณ์ส่งเสียงไหมนะครับ อุปกรณ์ของคุณจะส่งเสียงด้วยระดับเสียงระดับสูงสุด 5 นาที กดปุ่มปิดเปิด เพื่อหยุดเสียง เดี๋ยวดับไปเอง นะครับจะเป็นการส่งเสียงแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยว อันนี้ ผมขอปรับ ก็สว่างนิดนึง ต่อมาจะ ลองล็อกเครื่องนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ล็อกเครื่องไว้นะฮะ ล็อกเครื่องมันเป็นยังไงอันนี้แค่สไลด์เปิดธรรมดา นะครับเดี๋ยวดูว่าล็อกเครื่องเป็นยังไง นะครับ มันจะถามให้เราใส่รหัสผ่าน นะฮะเดี๋ยวลองทดสอบ เรียบร้อยยืนยันใส่รหัสผ่าน ยืนยันนะครับ ล็อกเครื่องปุ๊บ ตัวเครื่องจะดับไปนะครับเห็นไหมฮะ เป็นวิธีการล็อกเครื่อง นะครับ ก็ ล็อกเครื่องได้ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะทำการลบ ปุ๊บ มันจะถาม ลบข้อมูลทั้งหมดไหมนะครับ ทั้งในตัวการดำเนินการนี้จะเป็นการรีเซ็ตอุปกรณ์ของคุณกลับคืนค่า จากโรงงานแอปรูปภาพเพลงและการตั้งค่าของคุณจะถูกลบทั้งหลังจากที่คุณลบอุปกรณ์โปรแกรมจัดการอุปกรณ์ Android จะไม่สามารถทำงานได้อีก การรีเซ็ต นี้ เป็นการถาวรเราอาจไม่สามารถล้างเนื้อหาบนการ์ด SD ในอุปกรณ์ของคุณ อ๋อ และ หากอุปกรณ์ของคุณออฟไลน์อยู่ เราจะทำการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานทันทีที่อุปกรณ์ออนไลน์นะครับ ก็หมายความว่าน่าจะเป็นลักษณะของ เมื่อไหร่เปิดเครื่องมาต่อเน็ตปุ๊บ ใส่ ตัวเครื่อง sign in ด้วยอีเมล ที่เราใช้งาน มันก็จะทำการล้างเครื่องอัตโนมัติให้ นะครับ แต่น่าจะไม่ได้ลบในส่วนของ SD card ออกไปนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนิดนึง นะครับ จะลองลบดูไหม ลบดีกว่า เดี๋ยวลองลบนะครับ ปั๊บ ผมลบไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นบอกว่า reset ค่าเริ่มต้นในงาน 17 ธันวาคม 2513 เห็นไหมครับ นี่ลบแล้วครับ แต่ถึงยังไงแล้วนะครับ ถ้า ไม่อยากให้เครื่องหาย เราต้อง ดูแลเครื่องของเราดีกว่านะครับ ดีกว่า ยังไงแล้วเรา เจ้าของเองควรที่จะ เก็บรักษาเครื่องให้ดีนะครับ อย่าให้เครื่องหายไป นี่ครับ มันจะทำการล้างเครื่องใหม่ เวอร์ชัน Android ที่ใช้งานได้เท่าที่ ดู เวอร์ชันมา 2.3 ก็มี 2.3 เวอร์ชัน 2.3 ก็มี ระบบนี้เหมือนกันนะครับ สามารถ ตั้งค่าได้เหมือนกัน นะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ เครื่องค่อนข้างเก่า ถึงยังไงแล้วก็ ควรที่จะดูแลในส่วนตัวเครื่องให้ดีนะครับ เครื่อง ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง ดีๆ ราคาก็จะสูงนะฮะ หายไปนี่ ร้องไห้ได้ นะครับ ยังไงแล้วก็ อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับ ในการดูแลเครื่อง นะครับ ไม่ให้มันหายนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย ลองไปทำดูกันนะครับ ลองเล่นดู นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ